ปังค่ะคุณผู้ชม ผักปังมีประโยชน์เยอะนะคะ ยอดอ่อนๆ ดอกอ่อนๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ยอดอ่อนๆ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ เด็ดไปเลยอ่อนๆ แล้วก็มีประโยชน์เยอะมาก ผัดน้ำมันหอยอร่อยมากๆค่ะ แถมยังมีคุณประโยชน์เยอะแยะเลยค่ะ ก็คือสำหรับผู้ที่เป็นโรคกระเพาะ หรือว่ากรดไหลย้อนค่ะ กรดไหลย้อนก็พยายามทานผักปังนี่ค่ะ ลวกจิ้มก็ได้ค่ะ ลวกจิ้มก็ได้ แต่ถ้าจะให้อร่อยมากๆ ก็ผัดน้ำมันหอยค่ะ เด็ดยอดแบบนี้ค่ะ ถ้าเด็ดเนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ เด็ดเขาบ่อยๆ แล้วเขาก็จะแตกมาบ่อยๆ อ้าว เจอเม็ดแก่เม็ดสีให้ได้เล่นแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ สีสวยมากค่ะ ตอนเด็กๆก็ชอบนำมาเล่นเป็นน้ำสีๆ ตอนนี้แก่แล้วก็ยังเล่นอีก <laughs> เนี่ยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผักปังค่ะ ผักปังมีประโยชน์เยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ก็ทานได้ค่ะ เนี่ยอ่อนๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ อ่อนๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผสมกับยอดอ่อนแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อร่อยมากค่ะ ผัดน้ำมันหอยอร่อยมากๆ เนี่ยค่ะ เยอะแยะเลย แตกมาใหม่เยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นสีม่วงเลยค่ะ สีม่วงเลยค่ะ เล่นให้ดูค่ะ สีม่วงนี่ค่ะ เม็ดของเขา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเด็ดบ่อยๆเขาจะแตกมาแบบนี้ค่ะ เยอะมากๆ เด็ดยอดไป ตรงนี้กำลังอร่อยเลย ถ้าแบบเนี้ย เด็ดไปสั้นๆ อย่างเงี้ย แบบเนี้ยค่ะ อร่อย ผัดน้ำมันหอยอร่อยมากค่ะ อร่อยมากๆ ผักปังดี มีประโยชน์เยอะ เพราะว่าเขาจะเป็นลักษณะของเขายอดแล้วก็ใบ เขาจะเป็นเมือกค่ะ เป็นเมือก เป็นเมือก เขาก็เลยมีคุณประโยชน์ในทางที่เคลือบกระเพาะอาหาร เคลือบกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ ในผู้ที่เป็นกรดไหลย้อน อันนี้ไม่น่าจะผิดกฎอะไรเนาะ เพราะว่าเป็นผักพื้นบ้านมีมานานแล้ว แล้วก็ใช้กันในทางที่ให้เกิดประโยชน์แบบนี้ค่ะ ผักปังค่ะ ผักปังค่ะคุณผู้ชม